นัทจะมาสอนวันนี้นะคะ คือเครื่องออกกำลังกายสลายไขมันสำหรับคนเริ่มต้นในฟิตเนสค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พบกับแนทอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับ Audrey on Air ค่ะ วันนี้นะคะแนทจะพาทุกคนค่ะไปออกกำลังกายนะคะ ใช้เครื่องออกกำลังกายที่ใช้สลายไขมันสำหรับคนต้องการเริ่มต้นออกกำลังกายในฟิตเนสค่ะสิ่งที่ง่ายที่สุดจะมีจักรยาน แล้วก็ลู่วิ่งสายพานแล้วก็มีลู่วิ่งวงรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยว่า 3 แบบนี้ค่ะ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่สลายไขมัน แล้วก็ง่ายมากๆสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยค่ะ เข้าไปพร้อมแนทเลยค่ะ เครื่องแรกนะคะก็จะเป็นจักรยานนะคะ เครื่องนี้ง่ายมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนั่งกันเลย เราจะมาเริ่มตั้งแต่การนั่งการปรับนะคะ หน้าตาของจักรยานของที่อื่นอาจจะแตกต่างกันไป เราสอนเลย ถ้านั่งนะคะ เดี๋ยวเรานั่งลงไป ที่เบาะแบบนี้ เดี๋ยวแนทจะลองวางขาให้ดูนะคะ เราล็อกเข้าไปแบบนี้เลย ในขานะคะสองข้าง เอาขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยสอดขาไปแบบนี้ให้ถนัดนะคะ เราลองปั่น เครื่องมันจะร้องนิดหน่อยเพราะว่าเวลาเราหมุนเนี่ยเครื่องมันจะทำงานจะเริ่มสตาร์ทนะคะ ซึ่งไม่มีปัญหาอะไร คราวนี้ถ้าขาเนี่ยค่ะของเราตอนเรายืดไปสุดเนี่ยงอแล้วมันเกือบตึงเนี่ยถือว่าดี แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เป็นเบาะที่ช่วย support หลังของเรานะ แล้วเราอยากจะปรับเนี่ยเราสามารถจับตรงนี้ได้ ยกขึ้นนะคะ ดันออกหรือว่าดันเข้า ให้อันนี้คือขาเวลายืด อาจจะงอมากไปหน่อย นี่งอมากไปหน่อยนะคะ เราก็ดันออกนิดนึง ประมาณนี้ โอเค นัทรู้สึกว่ามันยังไม่ support หลังอยู่ นัทอยากปรับเข้ามาหน่อย นัทก็เลื่อน อันนี้นัทว่านัทโอเคแล้ว เพราะว่าขานัทค่อนข้างสั้นเนาะ ถ้าเข่าเรางอมากเกินไป การถีบเนี่ยมันง่ายขึ้นก็จริง แต่ว่ามันจะมีปัญหาในส่วนของเข่านะคะ โอเค เครื่องพวกนี้ส่วนใหญ่จะ เสียบปลั๊กเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะสตาร์ทเครื่องแค่เราปั่น เสียงน้องจะดัง เห็นตรงนี้ไหมคะ หน้าปัดทั้งหมดเครื่องจะสตาร์ท พอมันสตาร์ทเนี่ย เราจะมีโหมด อันนี้ค่ะ ให้ลองไปปรับเองแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน แต่เราจะดูง่ายๆคือเป็นโหมดนะคะ เราสามารถตั้งเวลาได้ แล้วมากดขึ้นลงตรงนี้นะคะ อันนี้ distance นะคะ จะเป็นระยะทางที่เราจะกำหนดเอง อันนี้เป็นแคลอรี่ เราสามารถกำหนดแคลอรี่ที่เราต้องการจะเผาผลาญไขมันได้นะคะ heart rate อยู่ตรงนี้นะคะ เวลามันจะขึ้น heart rate ให้เราจับ แบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ง่ายเนาะพอง่ายก็เปลี่ยนเครื่อง เดี๋ยวเราไปเครื่องนี้เลยค่ะ elliptical หรือว่า ลู่วิ่งวงรีนะที่2นะคะที่เราจะมาเรียนรู้ที่จะสลายไขมันในวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องนี้ เครื่องนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า elliptical นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าลู่วิ่งวงรีนะ
ตอนขึ้นให้จับที่ด้ามจับนะคะ ไม่ให้เลื่อนนะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นค่ะ ขึ้นไปแล้ววางให้ปลายเท้าชิดไปที่ด้านหน้า พยายามให้เข่ากับเท้าเป็นแนวเดียวกันนะคะ ลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าค่ะ ไม่ให้เข่าเลยปลายเท้านะ
น้ำหนักตัวอย่างแนทเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยทุกอย่างมันไปลงที่เข่า มันจะทำให้เราเจ็บเข่า คนตัวเตี้ยแบบแนทนะสามารถจับตรงนี้ก็ได้ สามารถจับสูงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากขยับตัวช่วงบน เครื่องนี้เราสามารถ จับตรงที่วางมือตรงนี้ได้ แต่ถ้าใครที่อยากให้ช่วงบนทำงานด้วยเนี่ยจับตรงนี้ แล้วแนทจะลองเดินนะ ถ้าแนทเดินปุ๊บเครื่องมันจะคล้ายๆเครื่องนั้น คือมันจะสตาร์ทเอง ได้ยินเสียงไหมคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นแขนเราจะแกว่งด้วย ช่วงบนของเราเนี่ยมันจะทำงานได้มากขึ้น การ burn ไขมันมันก็จะดีขึ้นนะคะเวลาเราเดินนะคะ การขยับเนี่ยเครื่องมันจะทำงานเองอัตโนมัติ ตัวนี้นะคะโหมดมันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยโหมดพื้นฐานนะ มี times ที่เราจะตั้งเวลาได้ distance คือระยะทางนะคะ แคลอรี่ค่ะ เรากำหนดได้เลยว่าเราจะ burn แคลอรี่ที่เท่าไหร่นะ heart rate อยู่ตรงนี้นะคะเรามาถึงเครื่องที่ 3 ค่ะ เครื่องสุดท้ายแล้วสำหรับ beginner ในการที่จะสลายไขมันสำหรับผู้เริ่มต้นในฟิตเนสนะคะ ก็คือเจ้าเครื่องนี้เลย เจ้าเครื่องนี้คือเป็นแบบว่าทุกคนคือ love คือรัก เพราะว่าน่าจะเป็นเครื่องแรก ๆ เลยที่แบบว่าคนมองแล้วรู้สึกว่าทำได้ คือเครื่องนี้เขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า treadmill นะคะ ภาษาไทยนะคะเราจะเรียกว่าลู่วิ่งแบบสายพาน มันจะต่างกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นการวางขาลู่วิ่งมันจะเป็นวงรีแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสายพานคือเดิน มันจะมีสายพานตรงนี้อยู่นะ โอเค ตอนเราขึ้นนะคะ เราขึ้นได้ปกติเลย ตัวนี้มันจะต่างกับตัวอื่นนิดนึง คือเราต้องกดสตาร์ทเอง คือสายพานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเดินเดินแล้วมันจะเดินให้เรานะ มันจะไม่สตาร์ทเหมือน 2 เครื่องที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดสตาร์ทก่อนค่ะ เครื่องนะคะเขาจะขึ้นว่าสตาร์ทหรือว่ามันจะมี quick start มีอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ให้เราอะจับจุดว่าสีเขียวๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะอ่ะพอ go ใช่ไหมคะ เรากดไปเลย เครื่องจะเริ่มทำงาน 3 2 1 ค่ะ แล้วเครื่องตรงนี้ ก็เลื่อนไป เราก็เดินไปช้าๆ ช้าๆ มันจะเป็น step start ของเจ้าเครื่องนี้นะคะ มันจะล็อกเอาไว้ มันจะช้ามาก แล้วหลังจากนั้นทำยังไง ฉันไม่อยากจะเดินแบบนี้ตลอดเวลา โอเค เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ มันจะมีคำว่า speed นะคะ ขึ้นคือเร็วขึ้น ลงก็คือช้าลงนะคะ ตัว Incline Incline ก็คือความชันนะ เห็นความชันขึ้นได้ เมื่อเรากดขึ้นมันจะขึ้น และเมื่อเรากดลงมันจะลง คือมันก็จะเป็นราบไปกับพื้นเนี่ยค่ะ มันไม่มีลงต่ำกว่านี้แล้วแหละ ตัวปุ่มพวกนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็น speed ใช่ไหม มันจะล็อกให้เราเลย เราไม่ต้องมาคอยกด 1 2 3 มันจะมี 3 มี 6 มี 9 มี 12 อันนี้คือเป็นปุ่มช่วยให้เราปรับความเร็วได้เร็วขึ้นนะ สมมติแนทกดไปที่ 3 นะคะ โอเค ตอนนี้ดูที่หน้าจอ ตัว speed นะคะ มันจะไวขึ้น มันขึ้นอยู่ที่เลข 3 เห็นไหมดูที่ขาแนท จากเมื่อกี้นะคะ เร็วกว่าเดิม คราวนี้เลข 6 นะคะ ความเร็วนะ โอเค มันจะค่อยๆ เร็วมากแล้ว หน้าจอของเราตรง speed มันก็จะขึ้นเป็นเลข 6 นะคะ เร็วมากแบบนี้นะคะ แนะนำให้จับด้านตรงนี้หรือด้านข้าง เอาไว้ เพราะไม่งั้นหน้าทิ่มได้นะคะ เดี๋ยวแนทจะปรับกลับมาที่ 3 เครื่องมันจะค่อยๆช้าลง ช้าแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูความชันกันบ้างนะคะ ความชันนะคะแนทจะปรับไปที่เลข 3 ดูนะคะ มันจะยกสูงขึ้น มันจะค่อยๆหนืด ค่อยๆชัน 3 อาจจะยังไม่เห็นนะจะปรับไปที่ 6 เครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เท้าแนทคือ ส้นเท้าลงก่อนแล้ว เพราะว่ามันยกสูงขึ้น มันชันขึ้น ยังไม่เห็น แนทปรับไปที่เลข 9สูงขึ้นแล้วเห็นไหม เริ่มเดินขึ้นเขาแล้ว ตอนนี้นะคะ เราจะมาดู heart rate ว่าหัวใจเราเนี่ยทำงานต่อเนื่องเต้นเร็วไปถึงไหนนะคะ heart rate ของเราจะอยู่ตรงนี้ เห็นตัวแถบอลูมิเนียมนี่ใช่ไหม ทุกเครื่องจะมีหมดนะคะ แถบอลูมิเนียมนะ ให้เรากำไปเลยค่ะ กำสองมือนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ขึ้นแล้ว ตอนนี้หัวใจนั้นเต้นอยู่ที่ 67 เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ หน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็คืออันนี้เราออกกำลังกายไปแล้วกี่นาที ตรงนี้นะคะจะเป็น incline นะ incline ก็คือที่เราปรับความชันนี่แหละค่ะ แล้วก็ตอนนี้แนท burn ไปแล้ว 25.5 แคลนะ ตรงนี้จะเป็น speed เราปรับไปที่ 3.1 speed ก็คือความเร็วนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือระยะทางที่เราเดินมา ตอนนี้นะเดินมา 17 เมตรแล้ว <laughs> ยังไม่ถึง 1 กิโลนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม เรามาดูตอนที่เราจะลงนะคะ เราไม่ลงเลยนะ เราต้องรอให้เครื่องมันหยุดก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดเครื่องนี้ เครื่องนี้เวลาปิดนะคะ ก็ง่ายมาก ไปที่ปุ่มหยุดนะคะ ปุ่ม stop ตัวนี้ เครื่องมันจะค่อยๆหยุดนะ น่าจะไม่ทิ่ม เครื่องนี้นะคะ ถ้า แรกๆเนี่ยเวลาลงมาถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ย มันจะเวียนหัวมันจะแบบโคลงเคลงมึนๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลงมาค่อยๆลงนะคะแล้วก็ยืนไว้สักแป๊บหนึ่งนะไม่งั้นมึนหัวแน่นอนเลยเครื่องออกกำลังกายสำหรับผู้เริ่มต้นในฟิตเนสนะในการสลายไขมันก็หลักๆก็จะเป็น3เครื่องนี้ค่ะที่ส่วนใหญ่ฟิตเนสจะมีนะสำหรับ3เครื่องนี้นะคะจะใช้ขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นข้อควรระวังนะคะคือรองเท้าแล้วก็เชือกรองเท้าถ้าเราเหยียบเชือกปุ๊บอันตรายทันทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนทหวังว่า3เครื่องออกกำลังกายนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเข้าฟิตเนสนะคะแล้วก็ต้องการ burn ไขมันแล้วก็เป็นเครื่องที่ง่ายแล้วก็ safe มากๆนะคะออกกำลังกายกันเนี่ยค่ะเกิน20 นาทีขึ้นไปนะเราจะได้ burn ไขมันได้อย่างเต็มที่นะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามแนทได้ทั้งหมด3ช่องทางมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะชื่อเดียวกัน Audrey on Air ค่ะ IG นะคะ audrey.onair ค่ะสำหรับวันนี้ Audrey on air ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไป burn ไขมันกัน